今日南山春游，
วันนี้คือวันล่าสัตว์ภูเขา
在高阳公主的牵制下，
องค์หญิงเกาหยางใช้เส้นสาย
我破例允许
ทำให้ข้าได้เข้าร่วมด้วย
多谢公主
ขอบพระทัยไปคะ
亲自允我前来狩猎。
ที่พาหม่อมฉันมาร่วมกันล่า
那有什么的呀？
ไม่เป็นไร ยิ่งคนเยอะยิ่งสนุก
人多呀才好玩。当时的我还不知道，
ตอนนั้นข้าไม่รู้เลยว่าดูสิ
我的命运
ชีวิตของข้ากำลังพลิกผัน
要发生翻天覆地的改变。淑妃姐姐这外甥女真是了不得，
ฟูเฟยหลานสาวของนางเจ้าน่าทึ่งมาก
短短几日便将公主哄得这般言听计从，
เพียงไม่กี่วันข้าชนะใจหญิงและทำให้นางเชื่อฟัง
这是本宫的福分，
มันคือวาสนาตระกูลข้า
贵妃可羡慕过来。
ที่พระสนมไม่มีวันมี น่ารักจังคู่นี้
吴姐姐，
พี่อู
你是希望四哥赢啊，还是九哥赢啊？
ท่านอยากให้ใครชนะ พี่สี่หรือพี่เก้า เราจะไม่เอ็นเอียงใครทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันอาจจะเป็นจุดอ่อนของเราได้ เราจะต้องแบบทำเป็นแบบ ก็
他们不管谁赢了，
หม่อมฉันไม่สนว่าใครจะชนะ
都会心头利。
แต่ก็คงรู้สึกคนที่แพ้นะ สงสารเขานะ
吴姐姐，
พี่อู
你真有意思。
พี่นี่แปลกดีนะ อยากทำผมแบบนี้จัง
四哥，
พี่สี่ขอบคุณที่เอื้อมมือ
承让。九弟的骑射又精进了。
น้องก้าวเจ้าเล็งได้แม่นยำมาก
四哥谬赞了，
ท่านก็ชมเกินไปท่านเป็นคนที่สองวิธีขี่ม้ายิงจำได้ไหม
骑射还是当年四哥手把手教会我。九弟果然长大了。
น้องก้าวเป็นโตเป็นใหญ่แล้วนะ
陛下，
พาบาท
二位殿下，
องค์ชายทั้งสองเสมอกัน
此为平局啊。
都不愧是朕的好皇儿。
สมกับเป็นลูกชายทั้งสองของข้า
来，将朕熏得的狮子鬃
มา นำสมบัติใหม่ของข้ามา
牵上前来。
อะไรกันเนาะ
九哥，
พี่ก้าว มาพยศ
陛下，
ฝ่าบาท
这几日好几位驯马师前来都无法驯服，
ในวันนี้เหล่าผู้ฝึกม้า ไม่มีใครทำให้มันเชื่องได้เลยและ
反倒被这狮子鬃踹伤了。
ต้องได้รับบาดเจ็บกันทุกคน
多若，这马竟然如此难驯，
เธอรัวมาพยศแบบนี้นะ
此马生性暴烈，若想强行驯服，
พยศมากไปค่ะ ใครก็ตามที่บังคับมันจะได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ก็ตาย
恐怕非死即伤。陛下，
ฝ่าบาท
听说
ได้ยินว่า
武才人曾随其父周游各处，
อูชายเดินเคยเดินทางกับบิดาของนาง
想来自然是精通马术，
และถนัดขี่ม้า
不如请他想想对策。
นางน่าจะทำให้ม้าเชื่องได้ค่ะ
哦，那武才人，你且说上一说，
โอเซเรนบอกมีวิธีได้ยังไงเจ้ามีแผนยังไงคะ
有何法子？
อ้าวซวยละ ซวยทุกย่างก้าวเลยไอโอเฉยเลิน แน่นอนว่าเราต้องไปร้องเพลงอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนแบบมีจิตใจงดงาม
陛下，妾有法子。
ผมชัดพี่วิธี อย่ายังไม่ตุย อย่าพูดอย่างนั้น โอ่ะ อุ๊ย หนูไม่เหมาะกับอยู่ในวังวะหนูไปใช้ชีวิตแบบคนสามัญชนเถอะอย่าเข้าวังเลย ตามใครไม่ทันเลยนะ <laughs> เอาใหม่ได้ค่ะอันนี้เริ่มใหม่ได้ตลอดเลย
陛下，
ฝ่าบาท
妾需要铁鞭、
หม่อมฉันต้องการแส้ค้อนและมีดสั้น
铁锤、匕首。武才人，
อุชัยเหลินเจ้าจะฝึกม้าหรือจะแสดงกายกรรมคะ
你这是驯马还是杂耍呀？以此三物训练马，犹如对月弯钩，
การใช้พวกนั้นฝึกม้าป่าก็เหมือนเอาหัวเดินดินน่าช่างน่าตลกนะ
实在可笑。贵妃何必如此着急否定武才人？
ทำไมกุ้ยเฟยถึงตัดบทเช่นนั้น
不如先听他把话说完。
ไปให้นางพูด
赵儿，你为何选用这三物呢？
เจ้าเจ้า ทำไมต้องให้สามอย่างนี้
接着说。
พูดไป
回陛下，
ทูลฝ่าบาท
此马并非寻常之马，
ม้าตัวนี้ไม่ธรรมดามีวิธีธรรมดาจึงใช้ไม่ได้
想要驯服它，也不能用寻常驯马之术。妾认为，
ก่อนอื่นหม่อมฉันจะเฆี่ยนมันก่อน
先用铁鞭抽他，若他不服，
หากมันสู้กลับก็จะใช้ค้อน
便用铁锤；若他依然不服，
หากยังไม่เชื่อฟัง
便用匕首刺他。
ก็จะใช้มีดสั้นแทง
此马生性暴烈，
มันเป็นอะไรที่รุนแรงแต่จะทำให้มันกลัวเรา
当其有所畏惧之时，便可驯服此马。
แล้วมันก็จะยอม
哈哈哈哈哈哈！未曾想，
ใครจะไปรู้ว่ามีวังในสตรีกล้าหาญเช่นนี้
宫中竟有如此有胆略的女子。你叫
เจ้ามีนามว่าหม่อมฉันอูชนเจ้านาง
妾才人武士武元照。
武才人，
สนมระดับเติด
朕要赏你，
ข้าจะตกลงรางวัลให้
明媚如怀玉，
สว่างไสวดุจหยกขัดเกลามาพร้อมเสน่ห์เฉพาะตัว
仪姿自脱忧。朕赐你
ข้าจะมอบชื่อให้เจ้า
媚娘一名，
เป็นรางวัล
从今日起，
จากนี้ไป
你便叫武媚娘吧。
เจ้ามีนามว่าอุ๋ยเหมยเหนียง แม่นางเหนียง
谢陛下赐名。
ขอพระทัยไหมคะ เกือบได้เริ่มใหม่แล้วดีนัดไปต่อได้
在你22岁的这一年，
ท่านอายุ 22 ปี
你拥有了一个新的名字。
ท่านได้รับชื่อใหม่
虽然你心
อู่เหมยเหนียงนางสนมระดับ5ไฉเหลิน ระดับ5แล้วนะจ๊ะแม้ว่าจะรู้อยู่แก่ใจ
中清楚，作为李世民的近侍女官4 年，
ว่า 4ปีที่รับใช้ฮ่องเต้
他却完全没有记住过你的名字。
เขาจำชื่อท่านไม่ได้เลยสักครั้ง
此番赐名
เหมยเหนียงเป็นเพียง
“ 媚娘” 二字，一直是当下长安城里
ชื่อเพลงที่กำลังเป็นกระแส
热门曲调的歌名，
ในเมืองฉางอัน
但能得当今天子亲自赐名，
ทว่าชื่อจากฮ่องเต้
依然是万分荣耀的。
ก็ถือเป็นเกียรตินัก
而这个名字
มันเป็นสิ่งหนึ่ง
即将陪伴你
ที่จะติดตัวท่าน
走过半生。
ไปทั้งชีวิตนะ
媚娘。
ไม่เหนียง น่ารัก
今日狩猎，
รางวัลของวันนี้คือม้าแผงราชสีห์
便以这狮子骢为彩头，你们兄弟二人好好比上一比。
พวกเจ้าทั้งสองมาดูกันว่าใครจะชนะไทเอ๋อจื่อเอ๋อ
孩儿、智儿，可愿应战？
เจ้ารับคำท้าไหม
儿臣许久未与九弟尽情比试一番了，
นานมากแล้วที่ไม่ได้ประชันกับน้องก้าวนี่แหละที่ข้าต้องการพี่สี่เป็นธนูที่เก่งที่สุดเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
求之不得。嗯，四哥的琴射向来是最好，能和四哥一战是九弟之幸。
ได้สู้กับท่านพี่
那朕
แล้ว
便拭目以待。
เราจะได้เห็นกัน ไต่เต้านี่หมายถึงฮ่องเต้หรือเปล่า เอ๊ะ น่าจะใช่
恰！
去，媚娘，你看，九哥在前面。
เอามันมาด้วยเหรอหนูว่าอยู่ที่นู่น
玉，其实啊，
ที่จริงแล้ว
我偷偷告诉
ข้ามีความลับจะบอกเมื่อคืนน่ะข้าแอบ
你，昨晚子时我给九哥吃了那颗药丸。
ให้พี่ก้าวกินยาเม็ดนั้น
什么？
จริงเหรอ
要是此药不灵，
หากไม่ได้ผลแล้วก็พี่สวยแน่
你知道后果。怎么可能灵？
จะไปได้ผลได้ยังไงอะ ชีวิตมันไม่ราบรื่นเลย
九哥，
เอ๊ะ รีบเข้าไปช่วยเลย แบบนี้ เราเป็นหญิงแกร่ง
驾！
จ้า จ้า
亲王殿下，
องค์ชาย อะไรอะ ทำอะไรเอ่ย โอ้โห มีปัดขึ้นเลยนะ โอ้โห ปีนปักผมหักด้วย
你怎么样？
เป็นไรไหม
武才人，
อุชายนั้นบาดเจ็บหรือเปล่า
你受伤了？
回殿下，
ทูลองค์ชายหม่อมฉันไม่เป็นไร
我没事。媚娘，没事吧？
ไม่เป็นไรใช่ไหม
快让我看看。
มาให้ข้าดูหน่อย
殿下，
องค์ชายไม่เป็นไรใช่ไหม
你没事吧？快传御医。
ไปตามหมอหลวงเร็ว มันคือแค่นัก
多谢御医。
ขอบคุณเจ้าค่ะภายใน10 วันห้ามกินของเผ็ดของดิบและเย็นจัด
往后10日，切不可吃辛辣生冷之物。
还有一事想求问御医，你可知有什么药膏可治陈年旧疤？
แต่ก็ ท่านรู้จักยาทารักษาแผลเป็นไหมเจ้าคะ
陈年旧疤确实不可治愈，
หมอหลวงหลิว รักษาไม่ได้
但民间却有一种美容膏，
วิธีรักษาพื้นบ้านโดยครีมทา
对此称有奇效，
หน้ามีสรรพคุณวิเศษแต่น่าเสียดายมันหาตามฤดูกาล
可惜已经失传了。
多谢御医。
ขอบคุณเจ้าค่ะ
公主，你看，
ดูสิ
这是谁？
ข้าพาใครมาดูสิ
蕊儿。
รู้เหรอ
本公主答应你的，肯定能做到。
บอกแล้วว่าข้าทำได้
以后啊，
นับแต่นี้ไปนางเป็นเจ้า
就让他陪着你吧。
เป็นของเจ้าแล้ว
公主对才人的救命之恩，
มันไม่มีสิ่งใดตอบแทน
蕊儿无以为报。
ผู้มีพระคุณทั้งสอง
哎，快起来！
ลุกขึ้นเถอะ
蕊儿本以为才人说要救蕊儿出去，
ตอนแรก บ่าวบอกว่าจะพาบ่าวออกมาบ่าวคิดว่าเป็นเพียงลมปาก
只不过是随口一说罢了，未曾想，
แต่ไม่เคยคิดเลยว่า
一个主子竟然能对一个婢女如此遵守承诺。
จะมีนายหญิงรักษาคำพูดกับนางกำนัน
蕊儿往后一定努力，
บ่าวก็จะขยัน
争取从三流婢女
พอเลื่อนตำแหน่งนางกำนันต่ำต้อย
做到二流婢女。
เป็นนางกำนันทั่วไป
好了，蕊儿，
เอาละรุยเอ๋อเจ้าไปเก็บของซะตอนนี้เจ้าได้รับใช้เหมยเหนียงแล้ว
你快去收拾收拾，接下来啊，就常伴媚娘身侧。是。
เพคะ
公主，
องค์หญิง
你的恩情我都不知该如何报答，
หม่อมฉันไม่รู้ได้ซ้ำว่าจะตอบแทนอย่างไร
攒着吧。
ไปค่อยตอบแทนน่ะ
好了，
แล้วก็
你胳膊上还有伤，我们坐下聊吧。
แขนของพี่ยังบาดเจ็บอยู่มานั่งคุยกันเถอะ
你那天咻的一下冲出去把九哥救下，
วันนั้นที่พี่พุ่งตัวไปเพื่อช่วยพี่ก้าว
你不怕死吗？
เจ้าไม่กลัวตายได้ยังไง
救人的机会转瞬即逝，
โอกาสไม่ได้มาบ่อยๆที่จะได้ช่วยชีวิต
立功的机会也是。
หรือเฉิดฉาย
你果然和其他人不一样，
พี่ไม่เหมือนนางสนมคนอื่นเลย
因为我要把命运
พอหม่อมฉัน
握在自己手里。
อยากเป็นคนกุมชะตาเองเหมือนกันเลย
我们居然想的一样，真应该早点遇见你。
ให้เจอกันเร็วกว่านี้คงดีเออ
对了，你的簪子都坏了。
เปลี่ยนปากผมพี่หัก
噔噔，这个送你。
นี่แน่ รับไปสิ ต้องๆเลยนะ
这个簪子好漂亮啊，
สวยมากเลย
谢谢公主。
ขอบพระทัยไหมคะ
哎，你可别谢我，
ไม่ต้องขอบคุณหรอกไม่ต้องขอบคุณคนให้เถอะ
这可不是我送的。
อะขอบคุณคนให้
你猜猜
ลองเดาซิว่าคือใคร
是谁送的？
โอ้ย ไม่ใช่พี่ก้าวแน่นอน ผู้ใดมอบเป็นปักผมลายวิจิตรให้กับท่าน